สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำข้าวเหนียวแก้วชมพูทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะข้าวเหนียวของเรานะคะ ก็จะมีความนุ่ม และก็รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ สีชมพูที่แอดใช้นะคะ แอดก็จะใช้เป็นไม้ฝางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใช้ไม้ฝางค่ะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ท่อนค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำไม้ฝางนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้ได้สีชมพูนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการต้มประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ เราก็จะได้สีชมพูแบบนี้นะคะ เข้มๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดเตานะคะ แล้วก็ พัก ทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสักห้านาทีค่ะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เราใช้อยู่ที่ สี่ร้อย กรัม นำไปล้างน้ำให้สะอาดประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะคะ จากนั้นค่ะ แล้วก็จะใช้ น้ำของไม้ฝางที่เราต้มไว้นะคะ อันนี้เราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ สีก็จะเข้มขึ้นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแช่กับข้าวเหนียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีไม้ฝางนะคะ เราก็สามารถใช้สีผสมอาหารนะคะ ผสมน้ำนะคะ แล้วก็นำมาแช่ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้นะคะ ข้าวเหนียว สีชมพูแบบนี้ค่ะ พอเราแช่ข้าวเหนียวจนครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำข้าวเหนียวนะคะ มาให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็จะเอาข้าวเหนียวค่ะมาใส่ที่ผ้าขาวบางแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำการนึ่งได้เลยค่ะ หรือใครจะนำไปล้างน้ำก่อนสักหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวสีชมพูแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เจาะรูแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกเลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็นำข้าวเหนียวค่ะลงไปนึ่งให้สุกค่ะ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ในระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกะทิค่ะ ใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ กรัม ตามด้วยหัวกะทิค่ะ สี่ร้อย กรัมนะคะ เกลือป่น หนึ่งช้อนชา แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือละลายก่อนค่ะ หรือจะนำไปตั้งไฟนะคะ พอให้อุ่นๆนะคะ พอให้น้ำตาลละลายพอค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาดูข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งนะคะก็จะสุกแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็จะได้ข้าวเหนียวที่สีสวยน่าทานแบบนี้ค่ะ อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็นำข้าวเหนียวนะคะ มาใส่ที่น้ำกะทิแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการมูนข้าวเหนียวก่อนนะคะ แล้วก็ใช้พายนะคะ คนๆให้ข้าวเหนียวแตกออกจากกันแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมูนข้าวเหนียวทิ้งไว้ค่ะ ประมาณสัก สิบ นาทีนะคะ แล้วก็จะใช้ฝาหม้อนะคะ ปิดไว้ก่อนค่ะ พอครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำข้าวเหนียวแก้วค่ะ ไปตั้งเตาแล้วก็กวนให้ข้าวเหนียวนะคะ มีความแห้งค่ะ เราจะกวนจนกว่านะคะ น้ำกะทิแล้วก็ตัวข้าวเหนียวนะคะ ดูดซึมเข้ากันได้ดีค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ข้าวเหนียวแก้วที่เรากวนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเริ่มแห้งประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะมีความเหนียวกว่านี้นะคะ พอเรากวนได้สักพักนะคะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ ก็จะมีความแห้งประมาณนี้ แล้วก็ไม่ติดกระทะเทฟลอนค่ะ แบบนี้ค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ มีความมันแล้วก็เงาประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แอดนะคะ ก็จะใช้เป็นถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ เป็นถ้วยที่เราใส่วุ้นค่ะ แล้วก็จะนำมาใส่ข้าวเหนียวแก้วของเราแบบนี้นะคะ หรือจะใส่เป็นถาดก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใส่พอคำแบบนี้นะคะ สีสวยแล้วก็น่าทานมากๆค่ะ สีนี้ก็คือจะมาจากสีธรรมชาตินะคะ ใครชอบสีเข้มกว่านี้อาจจะเติมสีผสมอาหารเป็นสีชมพูนะคะ ลงไปแช่กับตัวข้าวเหนียวที่เราแช่กับน้ำน้ำฝางก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำงานะคะไปคั่วให้หอมๆนะคะ ก็โรยหน้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวเหนียวแก้วชมพูค่ะ สูตรนี้นะคะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ จะมีความนุ่มแล้วก็หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ